แล้วได้แล้วได้แล้วปลาดุกเฮงฟาร์ม นี่ เลี้ยงด้วยมันว้าว
สองตัวเลยพ่อสองตัวเลย
เออ เออ
อ้าวตัวเล็กกว่า
ตัวใหญ่ๆ เออเอา
เองเอากางเกงนั้นมาให้หน่อย
เกงมาปลดให้หน่อยแล้ว
เอา สนุก
<laughs> ได้ปลาย่างแล้ว
อ้าว
บอกมีนามาพอแล้วมั้งมีนา
หลุดเลย เอาอีกเอาอีก
บ่อเนี่ยเอาไส้เอาท้อง
มันอ้าปาก
โอ้พ่อมันกลืน
อ่อง
มันกลืนค่ะ
กลืนอีกแล้วถ้าไม่กลืนมันหลุด ลึกไหม
ก็ลึกอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไม้มา
พอดีเป็นง่ามพอดี
ทำยังไง
ด้านนี้ด้านนี้นี่ด้านง่ามใส่ไปตามเส้น ตามเชือกไหลไปตามเชือกแล้วดันลงไป
ไม่เคย
ไหลลงไปแล้วตามเชือกแล้วดันลงไป
เดี๋ยวก่อน
ดันลงไปเลย ดังกึดลงไป ดันลงไปดันลงไปให้สุดเลย ดันให้มันเจอ ให้มันเจอไอ้ก็เรียกอะไรนะ
อ้าว
นั่นแหละเสร็จแล้วออกแล้ว
มันกินอะไรเข้าไปด้วยเนี่ย
โอ้กิ้งกือ
อันนี้คือปลาธรรมชาตินะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย
ได้ไหมลูก
ไม่ได้ไม่ต้องเอาลูก
ไม่เป็นไรลูก
แม่มีสูตรเด็ด <laughs>